ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขาย นะครับขายที่ดินพร้อม บ้านนะครับพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลยนะครับ ตรงนี้จัดไว้เป็น เหมือนรีสอร์ทเลยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านคลองสำอางใต้นะครับตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว นะครับแปลงนี้เป็นแปลงด้านหน้านะครับ นี่เลยนะครับทั้งหมด เดี๋ยวบัตรจะพาเดินชม นะครับ มีสระน้ำมี ที่ว่างเยอะเลย นะครับมีคลองล้อมรอบนะครับขุดคลองรอบที่เลยนะครับที่ต้องการจะขาย พร้อมบ้านนะครับขายพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ทั้งหมดนะครับ เนื้อที่นะครับเดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับ จะให้ชมรูปแปลง ตรงนี้ มีโครงการทำ เป็นรีสอร์ทนะครับแต่ทีนี้ต้องการ ที่จะขาย นะครับต้องการที่จะขายด้านหน้าติดถนน ลาดยางนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มี ที่นั่งเล่นมีสะพานข้าม นะครับทำ สไตล์รีสอร์ท นะครับด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ ทำนองเป็นรีสอร์ทนะครับแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อที่นะครับโฉนดคุดแดงนส4จ นะครับโฉนดรวมแล้วได้ประมาณ4ใบนะครับรวมโฉนด4ใบ รวมเนื้อที่ได้33ไร่ นะครับประมาณนั้น นะครับแต่บัตรยังไม่เห็นหน้าโฉนดทั้งหมดนะครับบัตรเห็นแค่2แปลง3แปลงนะครับ นี่นะครับถนนนี่ก็ใช่นะครับแล้วก็ตรงไปเลย ถนนเนี่ยเนื้อที่1ไร่นะครับตรงนี้1ไร่3งาน นะครับ ตั้งแต่หน้าถนนลาดยางเข้ามาเลย นะครับ ทำสไตล์รีสอร์ทเลยนะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับคือซีกด้าน ซ้ายมือของบัตรนะครับ เดี๋ยวบัตรไปยืนหน้าถนนแล้วก็จะอยู่ด้านขวานะครับถ้าบัตรหันเข้ามานะครับมี ที่ นวด นะครับ ก็ยกให้ไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ เป็นทำนองสไตล์รีสอร์ท นะครับ นี่เลยนะครับ ขายพร้อมบ้านพร้อม สิ่งปลูกสร้างเลยนะครับพร้อมบ้านแล้วก็ สไตล์นี้เลย นี่นะครับทำไว้แบบนี้ นะครับ มี เป็น จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ ปลูกมะพร้าวปลูกอะไรไว้อย่างเงี้ยนะครับเป็นทำนอง สไตล์จะเป็น รีสอร์ทได้เลยนะครับ ตรงนี้สวยเลยจริงๆนะครับ ราคานะครับ ราคาคุณพี่เขา ตั้งไว้นะครับ ไร่ละ 300,000 บาท นะครับ เนี่ยนะครับปลูกไผ่ทำเป็นรีสอร์ทไว้ ไร่ละ 300,000 บาทนะครับ ยกแปลงนะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงจำลองนิดนึง นะครับชมรูปแปลงจำลอง รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับบัตรเดินมาทางเส้นนี้ นะครับที่เป็นทางเล็กๆเนี่ยนะครับทางเส้นนี้ เนื้อที่1 ไร่กว่าๆนะครับ และบล็อกหน้านี่8 ไร่ นะครับ ขายติดกับบล็อกไม้ไผ่นี้ด้วยเลยนะครับเป็นของพี่น้องกันทั้งหมด นะครับเป็นของพี่น้องกันทั้งหมดเลย รวมแล้วได้ประมาณ33 ไร่นะครับเนี่ย นะครับแปลงนี้ประมาณ7 ไร่นะครับ เพราะว่า เนื้อที่ทั้งหมดมันรวมอันนี้ด้วยแต่อันเนี้ย เขาไม่ขายนะครับเขาต้องการขายแค่ อันนี้ของพี่สาวคนโตนะครับอันนี้ไม่ขาย นะครับอันนี้ไม่ขายแล้วก็ขายแค่3แปลงนี้นะครับ ถ้าซื้อยกแปลง33 ไร่นะครับไร่ละ 300,000 บาท เป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับ แต่ถ้าจะเอาแค่แปลงนี้แปลงเดียวนะครับก็ เขาก็จะปิดรั้วตรงนี้ให้นะครับ ดำเนินการปิดรั้วตรงนี้ให้แล้วก็เราต้องเที่ยวเข้าทางเนี้ย นี่นะครับ ถ้าเอาเฉพาะแปลงนี้แปลงเดียวไร่ละ 250,000นะครับแปลงนี้แปลงเดียวไร่ละ 250,000 14 ไร่ 3 งาน 93 ตารางวา นะครับแต่ถ้าซื้อหมดเลยตั้งแต่หน้าถนนลาดยางเข้าไป นะครับ ตั้งแต่หน้าถนนลาดยางตรงเนี้ย นะครับเข้าไปทั้งหมดเลย33 ไร่ไร่ละ 300,000 บาท นะครับพร้อมบ้านด้วย พร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสภาพด้านหน้านะครับ ของเราก็ขายครึ่งเดียวนะครับครึ่งนี้ ฝั่งนี้นะครับโฉนด3ใบ นะครับ33ไร่ ออกไปด้านนี้นะครับไปถนน สุวรรณศรเส้น33นะครับตรงนี้ออกไป7กิโลเท่านั้นเอง นะครับขายเฉพาะด้าน ขวาเนี่ยนะครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับประมาณสัก70 เมตร80 เมตรได้เลยทีเดียว นะครับ นี่นะครับสภาพด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ ติดกับของเพื่อนเลยนะครับ ติดกับของเพื่อนบ้านเพื่อนหลังนั้น ที่ทำรั้วไว้เนี่ยนะครับเนี่ย มีนวดแผนโบราณอะไรต่างๆด้วยนะครับอยู่ภายใน นะครับต้องการขายยกทั้งหมด นะครับไร่ละ 300,000 บาท นะครับรวมแล้วก็ประมาณ33ไร่นะครับ นี่เลยนะครับอันนั้นเป็นโรงเรียน นะครับโรงเรียนบ้านคลองสำอางใต้ นะครับโรงเรียนบ้านคลองสำอางใต้แล้วก็ นั่นนะครับเป็นโรงเรียนนะครับหน้ากว้างตั้งแต่นู่นเลย นะครับประมาณ80 เมตร นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชม ด้านในนะครับอันนี้สภาพด้านหน้านะครับที่บัตรพามาชม นะครับ ไร่ละ 300,000 บาทถือว่าถูกมากเลยนะครับโซนนี้ นะครับที่สไตล์รีสอร์ท นะครับ คุณท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจต้องชมให้จบนะครับเพราะว่า จะได้รายละเอียด นะครับที่ชัดเจนนะครับ ก็ตั้งแต่ทางตรงไปนู่นนะครับจงชนคลองรอบเลยนะครับก็คือซีกทางขวามือ นะครับ นี่นะครับเขาจะปลูกทำนองสไตล์ ทำเป็นรีสอร์ท นะครับทำเป็นรีสอร์ททำเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็ทำเป็นร้านอาหารได้ นะครับ ราคาไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้น นะครับราคาก็ลองมาคุยต่อรอง กับเจ้าของโดยตรง นี่นะครับสภาพนี้เลย อันนี้เป็นด้านหน้านะครับหน้าถนนนะฮะ หน้าถนน ที่ดินตั้งอยู่บ้านคลองสำอางใต้นะครับ ตำบล ศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับห่าง สี่แยกกบินทร์บุรี 25 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยนะครับราคาไร่ละ 300,000 บาท ทางเจ้าของทำไว้ให้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับนู่นถึงนู่นเลยนะครับทิวไผ่ มีสระน้ำเป็นที่ ท่องเที่ยวได้เลยนะครับเนี่ย นะครับเป็นที่ท่องเที่ยว สไตล์นี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทางเจ้าของไม่ได้เอาดินไปไหนนะครับก็คือขุดเอามาปรับถมตกแต่ง นี่นะครับปลูกไผ่ทำเป็น ที่ข้ามเนี่ยลักษณะเนี้ยนะครับ เป็นที่ข้ามเป็น สไตล์รีสอร์ทสไตล์ ที่ท่องเที่ยวนะครับเนี่ยจะมีสะพาน ข้ามไปข้ามมา ได้เลยนะครับ ปลูกไผ่ปลูก ไม้ประดับไว้นะครับเนี่ยเนื้อที่ว่างๆเนี่ยก็ทำ เป็นห้องพักห้องเช่าได้เลย นะครับสนใจก็ลองมาชมพื้นที่จริงก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับตรงนี้ก็เป็น ดำเนินการถมไว้ให้หมดแล้ว นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่า อยากจะให้ชมรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับมีลวดหนามล้อมรอบไว้หมดเลย นะครับอันนี้เป็น ที่พายเรือเล่นนะครับพายเรือ เล่นยามเย็นๆนะครับอันนั้นเป็นที่นวด สไตล์แบบนี้เลยนะครับ สนใจลองเข้ามาชมพื้นที่จริงก่อนก็ได้นะครับ เอาไว้อยู่ยามวัยเกษียณ พักผ่อนนะครับบรรยากาศร่ม ลมพัดเย็นๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นที่พักนั่ง เล่นชมวิวได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำไว้สำหรับ นะครับแต่ว่าทางคุณพี่เจ้าของ นะครับ ที่แปลงนี้มี 3-4 พี่น้องนะครับคนละ ก็ต้องการจะขายยก นะครับขายยกไปหมดเลยนะครับ ทำทางรอบแบบนี้นะครับรถวิ่งรอบแปลงได้เลย เนี่ยนะครับทำทางรอบนี้แล้วก็จะทำลวดหนาม รอบแปลงเลยนะครับ มีทั้งกบมีทั้งปลานะครับ นี่นะครับทำเป็นสไตล์รีสอร์ท นะครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับห่างตัวเมืองสระแก้วนะครับตัวจังหวัดสระแก้วเลยนะครับตัวเมืองสระแก้ว20กิโลเท่านั้น นะครับห่างสี่แยกกบินทร์บุรี25กิโลนะครับห่างถนนเส้น33ถนนสุวรรณศร นะครับห่างถนนสุวรรณศร7-9 กิโลนะครับ7กิโล นะครับเข้าออกได้2ทางนะครับ นี่เลยนะครับคุณท่านใดที่ต้องการ ที่ พักอาศัยนะครับ สไตล์เป็นรีสอร์ทนะครับ มีที่นั่งเล่นมีอะไร ไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย นะครับ นี่นะครับขายพร้อม บ้านเลยทีเดียวนะครับพร้อมบ้านด้วย สไตล์ เป็น ที่ท่องเที่ยวได้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิว รังสิต172กิโลนะครับชลบุรี150กิโลนะครับ แล้วก็ฉะเชิงเทรา122กิโลเท่านั้น นะครับ ถ้าเอาทั้งหมดนะครับทั้งฝั่งนี้ด้วยฝั่งสไตล์รีสอร์ทเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยทางนี้ทำไว้เยอะนะครับ ตั้งแต่หน้าถนนลาดยาง เข้ามานะครับ ทั้งหมดเลยแล้วก็มาบวกกับแปลงนี้ด้วย นะครับแปลงเนี้ย นะครับแปลงนี้14ไร่3งานนะครับ ถ้าขายทั้งหมดนะครับตีเฉลี่ยแล้วไร่ละ300,000 บาท นะครับ แต่ถ้าจะเอาเฉพาะแปลงเนี้ยนะครับ14ไร่3งานเนี่ยนะครับที่บัตรถ่ายเนี่ย เอาเฉพาะแปลงนี้ ไร่ละ250,000นะครับเขาก็จะทำรั้วให้ตรงนี้เลย นะครับทำรั้วตรงนี้ เพราะว่าทางเส้นนี้นะครับเป็นทางของฝั่งทางนี้นะครับ ขี่รอบนะครับเป็นของพี่น้องกันนะครับ คุณท่านใดที่สนใจที่แปลง ใหญ่ๆก็33ไร่นะครับไร่ละ300,000 บาท ตั้งแต่หน้าถนนเลยนะครับแล้วก็มา พร้อมบ้านแล้วก็ นี่เลยครับทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดเนี่ย33ไร่ ขายไร่ละ300,000 บาทเท่านั้น นะครับก็ลองมาชม นะครับไม่ไกลจาก กรุงเทพเท่าไหร่นะครับแล้วก็ห่าง8 ริ้วแค่ ห่างฉะเชิงเทราแค่122กิโลเท่านั้นเองนะครับชลบุรีก็150กิโลนะครับ สไตล์รีสอร์ทเลยนะครับวันนี้บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอันนี้ก็ อยู่ในที่ทั้งหมดนะครับที่ต้องการจะขาย นะครับเราก็อาจจะมาปรับ ตกแต่งอีกนิดนึงก็ สามารถที่จะอยู่ได้เลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย บรรยากาศน่าอยู่นะครับ ตรงนี้บรรยากาศร่มเย็นน่าอยู่มากเลย นะครับ ขายพร้อม ขายยกให้ทั้งหมดนะครับ อยู่ในเวิร์กเนี้ยนะครับ ก็จะเก็บ เฉพาะของสำคัญออกไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ถมไว้ เป็น มาสร้างเป็นรีสอร์ทได้อีกเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วย นะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้ บัตรขอฝากไว้ นะครับ ขายพร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเลยนะครับ33 ไร่ไร่ละ300,000 บาท สำหรับวันนี้ขอจบ ที่แปลง 33 ไร่นะครับโฉนด4 ใบ อยู่บ้านคลองสำอางใต้นะครับ ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ